สุดอึ้งส่องราคาชุดวิบวับของลิซ่าBLACKPINKใส่โชว์เพลงโซโล่เดี่ยวสวยเซ็กซี่ราคาแพงเวอร์ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสี่สาว BLACKPINK นั้นอยู่ในช่วงที่ทำ World Tour กันอย่างหนักเลยล่ะค่ะ เพราะพบเจอแฟนคลับทั่วโลกหลังจากที่ติดสถานการณ์โควิดมานาน และตอนนี้ก็เริ่มจัดคอนเสิร์ตได้แล้ว ต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ตของพวกเธอในแต่ละโชว์นั้น ทั้งสนุกและน่าตื่นเต้นแบบสุดๆเลยล่ะค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา สี่สาว BLACKPINK นั้นก็ได้ไป World Tour กันที่โคเปนเฮเกน และสำหรับการแสดงโซโล่เดี่ยวของลิซ่า เพลง Money นั้นก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับตื่นตากันสุดๆเลยล่ะค่ะ กับท่าเต้นที่แสนจะเซ็กซี่ บวกกับความแข็งแรงในเวลาเดียวกันและนอกจากท่าเต้นเสียงร้องแล้วยังรวมไปถึงชุดที่ลิซ่าสวมใส่ขึ้นโชว์ ก็มีความแซ่บไม่แพ้คนใส่ ทั้งยังเผยให้เห็นสัดส่วนที่เฟิร์มแบบสุดๆ โดยชุดนี้ทำจากแบรนด์ปาโกราแบนเน่ ราคารวมก็ไม่ธรรมดาเพราะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ